Ambassador GAT Ambassador ประกอบไปด้วยใครบ้าง ประกอบไปด้วย PIP PID ID แล้วก็ PDG นะครับ เรามาดูกรอบสีแดงนี้นะครับ กรอบสีแดงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี GLT ในระดับภาค GMT ในระดับภาค และ GST ในระดับภาค โดยที่เราเป็นประธานเขตและประธานภูมิภาค เป็นส่วนหนึ่งของ GAT นะครับ ทุกท่านทราบไหมครับหรือไม่ครับว่าสรุป เราจบโมดูลที่ 1 แล้ว ว่าบทบาทของเรามีอยู่ 2 ข้อใหญ่ ๆ ข้อที่ 1 คือ
ตามที่พูดมา
<laughs> ข้อที่ 1 คือ บทบาทของเรา บทบาทที่ 1 คือเป็นตัวเชื่อมใช่ไหมครับ
ตัวเชื่อม
เป็นตัวเชื่อมระหว่างสโมสรไปภาค ภาคมาสโมสรนะครับ อันที่ 2 เราเป็นส่วนหนึ่งของ GAT นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเมื่อเราทราบบทบาทของตัวเองแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ว่าหน้าที่และความรับผิดชอบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ ในวันนี้นะครับ เราจะขอยึดตามธรรมนูญและข้อบังคับของไลออนสากลฉบับปัจจุบันนะครับ ว่า เรามี บทบาทเรามีความรับผิดชอบ หน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะประธานเขตประธานภูมิภาคอย่างไรนะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอะทำใครทำมันอะ
อืม
ตัวใครตัวมัน
ใครตัวมันอ่ะ
ทำกันเองก่อนทำกันเองก่อนนะครับทำกันเอง
ล็อกใครล็อกมัน
ครับผมให้เวลา 3 นาทีนะครับ ถึงเขียนถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของประธานเขตและประธานภูมิภาคนะครับ
เรียนบทบาท
อันนี้เข้าสู่หน้าที่บทบาทเมื่อกี้เรามี 2 ข้อถูกไหมครับ
จะเขียนเล็บเขียนอันไหนก็ได้นะ อันไหนก็ได้ เขียน